สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
วันนี้ศุกร์สิบสามนะครับตัวเลขอาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็สะท้อนกับภาพของเรื่องโควิดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตอนนี้เนี่ยกลับมาสร้างความกังวลให้กับบรรดาภาคของการลงทุนทั่วโลกอีกแล้วนะครับดาวโจนส์ค่ำคืนที่ผ่านมาร่วงลงไปกว่าสามร้อยจุดนั่นก็เพราะว่าตอนนี้เองสถานการณ์ในอเมริกานะครับหลังจากที่ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมามีข่าวดีเรื่องของวัคซีนแต่ว่าตอนนี้ภาพความเป็นจริงก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตัวเลขพุ่งสูงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ารายนะฮะและถ้าเกิดนับเฉพาะแคลิฟอร์เนียผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
หนึ่ง ล้านรายเข้าไปแล้วภาพรวมทั้งหมดสหรัฐจึงยังคงเป็นอันดับหนึ่งในเชิงของผู้ติดเชื้อทั่วโลกที่สิบกว่าล้านรายปัจจัยนี้เองกดดันนะครับให้บรรดาภาพของการลงทุนแล้วก็ความเชื่อมั่นที่เคยฟื้นขึ้นมาหลังจากที่เชื่อมั่นต่อการผลิตวัคซีนเนี่ยลดทอนลงไปอีกเหมือนกันนะครับทำให้ตอนนี้เองต้องมีการล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่ขณะที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับเป็นสิ่งที่อาจจะสะท้อนภาพของการฟื้นตัวที่ชะลอลงนั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับมีสัญญาณชะลอตัวและขณะเดียวกันเองเรื่องของอัตราการว่างงานผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับประมาณ
อืม ใช่ค่ะ
เจ็ดแสน รายด้วยกันครับ
ค่ะ ซึ่งปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ทางด้านของนายเจอโรมพาวเวลก็ยังมีการแสดงวิสัยทัศน์นะคะ
ครับ
ระบุบอกว่าแนวโน้มในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนข้างหน้านั้นยังเป็นสถานการณ์ที่มีปัจจัยท้าทายต่อเศรษฐกิจสหรัฐ ในขณะเดียวกันปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะคะ ส่งผลกดดันต่อตลาดหุ้นในโซนเอเชีย ท่ามกลางการเปิดเผยถึงยอดการปล่อยกู้รถใหม่ในสกุลเงินหยวนของจีน เริ่มลดน้อยลงนะคะ ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันทำให้นักลงทุนดูไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้มีปัจจัยเฉพาะตัวนะคะ หุ้นในกลุ่มธนาคารสามารถ rebound ได้แต่จะไปได้ไกลหรือไม่นะคะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ พูดคุยกันนะคะกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เต้ยครับเช้านี้หุ้นไทยเหมือนได้รับแรงกดดันจากบรรดาภาพของความกังวลเรื่องของโควิดต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ก็คงเป็นประเด็นเรื่องโควิดนะครับ เหตุผลเพราะว่าจริงๆ ถ้าดูตลาดเราก่อนหน้านี้ สองสาม วันแรกๆของเปิดต้นสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับ
ครับ
สองสาม วันเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย จุดนะครับ ทีนี้มันเป็นการตอบสนองเรื่องข่าวบวกทั้งเรื่องการเลือกตั้งนะครับแล้วก็เรื่องของตัววัคซีนนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาตลาดตอบสนองอะไรข่าวบวกเนี่ยมันจะตอบสนองแบบวิ่งไปสุดทางเลยนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ช่วงแกประหว่างที่สุดทางที่ตอบสนองไปแล้วกับการปฏิบัติจริงที่เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยมันจะเกิดแกลบอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีประเด็นเรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นมาสูงเนี่ย
อืมอืม ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดความกังวลนะครับแล้วก็ take profit นะครับอันนั้นก็คงจะเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับแล้วก็ทบในเชิง sentiment เนี่ยมาสู่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ทีนี้ถ้ามองโดยภาพใหญ่นะครับเรารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยรู้สึกกังวลเท่าไหร่นะครับกับการปรับฐานเพราะว่าการปรับฐานรอบนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็นการปรับโดยธรรมชาติของตลาดอยู่แล้วหลังจากที่มีการปรับขึ้นมาแรงๆนะครับแต่ว่าประเด็นที่เราเริ่มมองและเป็นบวกมากขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของตัวการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับอย่างวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเราจะมีการประกาศตัว
ครับ
จี ดี พี ไตรมาสที่สามนะครับเราก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเห็นการติดลบที่น้อยลงนะครับอย่างเอเชียพลัสเราคาดว่าน่าจะลงประมาณสักลบ
อาฮะ
แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้นะครับถ้ามองจาก
ครับ
step ต่อไปนี่นะครับเราเริ่มเห็นการกลับมาทำงานของ เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างตัว C เนี่ยตอนนี้ผมมองว่าเริ่มจุดติดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ามีมาตรการต่างๆลงเข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับ step ต่อไปเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าการกระตุ้นเรื่องตัว
ครับ อือฮึ
G นะครับและตัว I เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูว่าภาพการฟื้นตัวที่เห็นแบบนี้นะครับขณะที่ปัจจัยเสี่ยงเรื่องต่างๆเนี่ยเริ่มลดระดับลงไปบ้างแล้วนะครับโอกาสที่จะเห็นโฟลว์นะครับเข้ามาเนี่ย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงินในประเทศ
ครับ
นะครับหรือเม็ดเงินต่างประเทศที่จะเข้ามาขับเคลื่อนตลาดเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างมากครับ
ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ในจังหวะแบบนี้ดูเหมือนว่าเริ่มจะมีการปรับฐานเพื่อให้แน่นขึ้น แล้วก็โอกาสจะไปต่อได้ แล้วก็เริ่มมีการสลับกลุ่มเล่นเหมือนกันค่ะพี่เทิดคะเช้าวันนี้หุ้นในกลุ่มธนาคารเริ่มมีการ
ครับ
rebound นะคะ คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการจ่ายปันผล เราประเมินในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ประเมินภาพว่ากลุ่มที่มาเนี่ยจริงๆนอกจากกลุ่มธนาคารแล้วยังเห็นกลุ่มพวกรับเหมานะครับและกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างด้วยนะครับทีนี้กลับมาที่ธนาคารเนี่ยเรามองภาพว่าน่าจะเป็นอะไรที่คลายล็อกหลายๆเรื่องที่กังวลอยู่เนี่ยไปได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
การที่แบงก์ชาติบอกว่าให้กลับมาจ่ายเงินปันผลได้เนี่ยมันก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นภาพว่าระดับ เอ็น พี แอล นะครับน่าจะเป็นอะไรที่มองเห็นและควบคุมได้นะครับอันที่สองเนี่ยฐานทุนน่าจะมีความแข็งแรงมากพอนะครับเพราะฉะนั้นความกังวลที่เคยมีก่อนหน้านี้เนี่ยลดระดับลงไปนะครับส่วน dividend yield ที่ได้นะครับไม่จะถูกแคปไว้จ่ายไม่เกิน
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เกินระดับที่จ่ายในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆแบงค์นะครับยังสามารถให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลได้เนี่ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมคิดว่าเมื่อเห็นภาพแบบนี้นะครับก็น่าจะทำให้เห็นกลุ่มแบงค์เนี่ยได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เอาไปผสมกับเรื่องการที่เริ่มเห็นโฟลว์นะครับที่ไหลเข้ามาเนี่ยยิ่งถ้าเป็นโฟลว์ต่างชาติผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
แบงค์ซึ่ง valuation ตัวนี้ถูกมากกว่าปกติมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อเห็นความเสี่ยงที่
ค่ะ
downside ที่ลดลงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเห็นกลุ่มแบงค์ถูกซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยจะมีสูงมากขึ้นครับ
ครับกลุ่มท่องเที่ยวบ้างครับพี่เทิดครับหลังจากที่มีข่าวที่ผู้บริหารของทางไฟเซอร์ขายหุ้นตัวเองแล้วก็โควิดที่ยังระบาดอยู่ตอนนี้เองเนี่ยที่ราคาเคยวิ่งกันมาแรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที กลุ่มการบินนะครับรวมถึงกลุ่มโรงแรมเนี่ยตอนนี้จะเป็นการพักฐานระยะสั้นหรือว่าอาจจะเป็นปัจจัยกดดันที่หลายคนมองว่าการฟื้นตัวอาจจะไม่ได้เร็วนักครับตรงนี้ฮะ
ครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการพักฐานระยะสั้นคือเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ
downside นะครับที่เรามองเห็นราคาหุ้นต่างๆลงไปรอบนี้เนี่ยเราน่าจะเห็น downside น่าจะเห็น bottom แล้วล่ะนะครับทีนี้ให้การดีดกลับขึ้นมานะครับกับจาก
ครับ
sentiment อย่างที่ว่าไปเวลาเราตอบสนองอะไรที่เป็นบวกเนี่ยเราจะวิ่งไปสุดทางก่อนนะครับแต่
อืม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าไปมองผลประกอบการนะครับ quarter สามขาดทุน quarter สี่เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นการย่อลงมาบ้างแต่ผมเชื่อว่าจะไม่มี
อืม
new low นะครับเมื่อเทียบกับราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาครับ
อืมฮึ
ค่ะช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะพี่เธอจะแนะนำนักลงทุนให้เก็บสะสมหุ้นหรือว่ามี
ครับ
top pick ตัวไหนบ้างไหมคะ
ครับคือช่วงเวลาแบบนี้ผมว่า key success ในการที่จะทำให้ชนะตลาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือต้อง rotate กลุ่มนะครับให้
ค่ะ
อืมฮึ
เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอเคเราบอกว่าไปหุ้นพวก commodity ไปพวกหุ้นใหญ่นะครับซึ่งก็
อืมฮึ
ขยับตัวขึ้นไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเริ่มจะต้องกลับมาพวก domestic play หรือคือภาคที่เราคิดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอย่างที่พูดไปตอนต้นเนี่ยตัว
ครับ
C มาแล้วนะครับตัว
ครับ
G กับตัว I กำลังจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวิ่งไปที่แบงค์นะครับที่รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็พวกวัสดุก่อสร้างเพิ่มมากขึ้นครับส่วน top pick นะครับถ้าเป็นแบงค์เนี่ยแบงค์ใหญ่คงเป็นแบงค์กรุงเทพนะครับถ้าเป็นแบงค์เล็กเนี่ยเราเลือกทิสโก้นะครับ
อืมฮึ ครับ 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 อืมฮึ
รับเหมาก่อสร้างนะครับเราเลือกตัว ซี เค นะครับส่วนวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราไปที่ปูนซีเมนต์ไทยแล้วก็
ครับ
ที พี ไอ โคลีนครับ
ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับพี่เทิดครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าปัจจัยต่างๆนะคะ ดูสดใสมากขึ้นสำหรับทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะคะ
อืมฮึ ครับ
มียุบย่อบ้างเพื่อปรับฐานให้แน่นขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าปัจจัยลบเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ครับ
แต่ว่าทิศทางของเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยรอคอยการฟื้นตัวแล้วก็ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
ใช่อย่างที่พี่เทิดได้บอกไปนะฮะเหมือนว่าเครื่องจักรตัว
อืม ค่ะ
C เนี่ยรัฐบาลจุดติดแล้วคือก่อนหน้านี้เราเที่ยวด้วยกันหรือว่าเราไม่คาดว่าเม็ดเงินจะสะพัดจากตัวมาตรการชุดนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ต่อแรกคือ หกหมื่น ล้านต่อต่อมาที่หมุนวงรอบที่สองเนี่ยรวมแล้วประมาณ
อ่า ค่ะ
หนึ่งแสนล้าน
ค่ะ
น่าจะเป็นจุดที่ทำให้การบริโภคค่อยๆฟื้นตัวต่อไปนะครับขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับไปดูกันเลยครับวันนี้ฮะทางหยวนต้าแนะนำเซนเทลนะครับกสิกรไทยแนะนำ เค เค พี แล้วก็ฟิลิปแนะนำเอสโซครับ ต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วจากที่คุณแพนเกริ่นไปนะครับเรื่องของการจัดมหกรรมการเงินแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีการสำรวจความคิดเห็นผู้บริโภคนะฮะที่ไปเยี่ยมชมงานนะครับดูว่าเรื่องของบริการธนาคารไหนที่ถูกใจโดนใจกันบ้างปรากฏว่ารางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะ
Best Retail Bank of the Year สองพันยี่สิบ นะครับที่สำรวจกันมาครั้งนี้เองปีนี้เป็นของธนาคารออมสินครับ จากการสำรวจนะครับวารสารการเงินธนาคารสำรวจความคิดเห็นผู้เข้าชมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับครั้งนี้เองพบว่าธนาคารออมสินครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าชื่อรางวัลว่า Best Retail Bank of the Year สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า แล้วครับ การจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยวารสารการเงินธนาคารนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตซึ่งทำการสำรวจความคิดเห็นผู้เข้าชมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ทั้งในกรุงเทพภูมิภาครวม หก งานครับ ปรากฏว่าธนาคารออมสินเป็นธนาคารที่ผู้เข้าชมงานชื่นชอบ แล้วก็ตัดสินใจเลือกใช้บริการมากที่สุด ให้เหตุผลว่ามีความมั่นใจในการใช้บริการ เนื่องจากเป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงน่าเชื่อถือนะครับสำหรับออมสินในปีนี้มีรูปแบบการจัดบูธสะท้อนความเป็นตัวตนของธนาคารออมสิน จี เอส บี Social Bank ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สร้างโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบครับ เพื่อยกระดับรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งต่อไปครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ของธนาคารออมสินที่นำมาเสนอในงานก็เช่นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับระยะเวลาการฝาก หนึ่งร้อยเจ็ด วัน เงินกู้สินเชื่อเคหะ ผ่อนบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีด้วยกัน นอกจากนี้ธนาคารที่มีความยอดเยี่ยมในแต่ละบริการ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็มีการสำรวจแยกเป็นประเภทเหมือนกันนะครับ ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านเงินฝากคือออมสินนะครับ ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบ้านก็คือธอสบริการยอดเยี่ยมด้าน เอส เอ็ม อี คือกสิกรไทย บริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบุคคล แล้วก็ธนาคารที่มีความยอดเยี่ยมด้านบัตรเครดิต ก็คือไทยพาณิชย์นะครับ ส่วนบริษัทที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านประกันชีวิตได้แก่บมจ.เมืองไทยประกันชีวิตครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกๆธนาคารด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันบ้างค่ะสำหรับใครที่สนใจเรื่องราวของการลงทุนนะคะ
ครับ
จะไปเป็นภาพรวมของการลงทุนเชิงรุกในตลาดหุ้นจีนแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของบลจ.กสิกรไทยนั้นมองเห็นโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นจีน ซึ่งมีการเซตนะคะเป็นกองทุนตลาดหุ้นจีน ที่สามารถสร้างผลกำไรได้อย่างน่าประทับใจค่ะโดยกองทุนดังกล่าวนี้นะคะก็คือทางด้านของกองทุน เค ซี ซี ที นะคะซึ่งเป็นแนวโน้มของการลงทุนในตลาดหุ้น A-share ค่ะโดย K-Bank Private Banking นะคะได้มองเห็นศักยภาพการเติบโตของตลาดหุ้นจีน A-share สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีในระยะยาว เป็นกองทุนเดียวสำหรับ เค ซี ซี ที วี เนี่ยนะคะเป็นกองทุนเดียวในไทยที่มีกลไกควบคุมความเสี่ยง หลังจากที่ตลาดหุ้นจีนค่อนข้างมีความผันผวน กองทุนสามารถเปลี่ยนมาถือเงินสดหรือตราสารหนี้ระยะสั้นเพิ่มเพื่อช่วยลดความเสี่ยงขาลงได้ในระดับหนึ่ง นอกเหนือจากนี้สามารถสร้างผลตอบแทนเชิงรุกค่ะ ผ่านการคัดเลือกกองทุนจาก สอง ผู้จัดการกองทุนระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น ยู บี เอส Asset Management หรือ Schroder นะคะ ที่มีกลยุทธ์แตกต่างกัน ซึ่งนับตั้งแต่มีการจัดตั้งกองทุนค่ะ กองทุนนี้สามารถสร้างผลตอบแทนที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แม้จะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับก็เป็นทางเลือกการลงทุนแล้วก็การกระจายความลงทุนที่น่าสนใจนะครับเศรษฐกิจจีนนี่ก็ถือว่าฟื้นเร็วมากนะฮะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันแล้วนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ที่หาดใหญ่นะคะ โปรโมชั่นมีอะไรไปเอาใจพี่น้องชาวใต้กันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันค่ะ
คุณผู้ชมคะวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะเราจะมีการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo หาดใหญ่ขึ้น ปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบ ของการจัดงานแล้วนะคะ แน่นอนว่า สิบ ปีแบบนี้ต้องมีความพิเศษนะคะโปรโมชั่นพิเศษดีๆ จากหลากหลายสถาบันการเงินนะที่มาร่วมออกบูธอย่างคับคั่ง ไปฝากพี่น้องชาวหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อกับคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ค่ะ
ค่ะก็สำหรับมหกรรมการเงินหาดใหญ่นะปีนี้ก็ครบรอบ สิบ ปีนะครั้งที่ สิบ แล้วกับ MoneyExpo หาดใหญ่ สองพันยี่สิบ นะเราจะมีขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะสถานที่ก็คือที่ชั้น ห้า นะหาดใหญ่ฮอลล์นะชั้น ห้า ของ Central Festival หาดใหญ่นะมาด้วยแนวคิด Well-being นะคะอยู่ดีมีสุขนะคะการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งระยะยาวนะคะก็มีโปรโมชั่นพิเศษจากธนาคารและสถาบันการเงินมากมายเลยนะเนื่องจากงานนี้นะเราได้เลื่อนมาจากเมื่อตอนเดือนมีนาคมนะมาจัดอีกทีเดือนพฤศจิกายนเลยนะก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่น้องชาวภาคใต้และจังหวัดข้างเคียงแน่นอนค่ะ ค่ะแน่นอนนะว่าสำหรับสินเชื่อบ้านนะใครที่กำลังรออยู่นะกับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo หาดใหญ่นะมีแน่นอนค่ะกับอัตราดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะโดยเป็นของธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะกับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม เดือนนะคะมีในส่วนของธนาคารออมสินด้วยนะอัตราดอกเบี้ยต่ำ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คงที่นานๆไปเลยถึง สาม ปีนะคะแล้วก็มีในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านต่ำ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สอง ปีแต่ว่ามีให้ลุ้นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะที่ต่ำเป็นพิเศษเลยได้ภายในช่วงนาทีทองนะผ่านแอป จี เอช บี All นะภายในงานอีกด้วยนะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนาทีทองกันนะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของทรัพย์ เอ็น พี เอ นะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ยาวนานถึง หกสิบ เดือนนะหรือจะขอเป็นสินเชื่อก็ได้นะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ ปีค่ะมีในส่วนของธนาคารอิสลามนะกับสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะรีไฟแนนซ์มีแต่ได้นะอัตรากำไรพิเศษเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอันนี้ให้ยาวนานถึง สอง ปีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะยังมีในส่วนของสินเชื่อบุคคลนะกับธนาคารกสิกรไทยนะอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ทำธุรกิจนะและมองหาในเรื่องของสินเชื่อกันอยู่ตอนนี้ก็มีในเรื่องของสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี เช่นเดียวกันนะขอเริ่มที่ในส่วนของธนาคารออมสินนะกับสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup นะอัตราดอกเบี้ยปีแรกต่ำเพียง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะแล้วก็มีในส่วนของสินเชื่อ จี เอส บี Diver นะอัตราดอกเบี้ยต่ำเช่นกันนะ ส สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นานถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีในส่วนของธนาคาร เอส เอ็ม อี นะกับสินเชื่อรายเล็ก Extra Cash นะสำหรับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะนะ อันนี้กู้ได้ทั้ง เอส เอ็ม อี นะทั้งบุคคลธรรมดาหรือว่าจะเป็นทั้งนิติบุคคลนะก็สามารถไปยื่นขอสินเชื่อตัวนี้ได้เลยค่ะ มีในส่วนของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้านะธนาคาร Exim Bank นะคะมีสินเชื่อเพื่อการส่งออกนะอัตราดอกเบี้ยพิเศษภายในงานนะสำหรับสิบรายแรกที่มาลงทะเบียนจองสิทธิภายในงานด้วยนะมีในส่วนของบริการประกันการส่งออกค่ะ เอส เอ็ม อี for Small Business นะคะเริ่มต้นเพียงเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงหกร้อยบาทนะแต่ว่าคุ้มครองสูงถึงสองล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแล้วมีในส่วนของสินเชื่อเพื่อผู้ส่งออกทางอ้อมซึ่งก็คือผู้ผลิตสำหรับธุรกิจส่งออกนั่นเองนะคะอันนี้ก็อัตราดอกเบี้ยต่ำภายในงานด้วยค่ะ สำหรับใครที่มองในส่วนของการฝากการออมนะให้เกิดดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยสูงนะภายในงานก็มีเช่นกันค่ะกับเงินฝากของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะกับออมทรัพย์ คิว ดี นะอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของบัญชีเงินฝากประจำ ยู เอส ดอลลาร์นะนี้ฝากในรูปแบบของเงินสกุลดอลลาร์นะอัตราดอกเบี้ยสูง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะแล้วก็มีในส่วนของสลากออมทรัพย์ด้วยเช่นกันนะสำหรับใครที่ชอบลุ้นรางวัลนะกับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะสลากออมทรัพย์เกรดดาวอายุ สอง ปีนะสามารถลุ้นรับรางวัลสูงถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะในส่วนของประกันเองก็มีประกันชีวิตไทยประกันชีวิตนะมาจ่ายเบี้ย สอง ล้านบาทนะรับ gift voucher กลับทันทีนะ หนึ่งแสน บาทนะถ้าจ่ายเบี้ย หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปรับทันทีนะ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro นะแล้วถ้าจ่ายเบี้ย ห้าแสน บาทนะก็ได้รับทองคำแท่งหนัก หนึ่ง บาทไปด้วยค่ะนี่ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆจากงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบ ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะก็เพื่อเป็นการตอบสนองกับนโยบายในด้านของ Social Distance นะคะงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะจึงได้มีการจัดงานในรูปแบบของ Hybrid Exhibition นะคะให้เป็นการจัดงานควบคู่กันได้ทั้งทางออฟไลน์และออนไลน์ใครที่สนใจนะก็สามารถมาที่งานของเราได้นะวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้หรือว่าใครที่ไม่สะดวกจะเดินทางมาที่งานก็สามารถเข้าไปร่วมใช้บริการธุรกรรมทางการเงินได้ทางเว็บไซต์ของเราในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนด้วยเช่นกันทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม นะและสำหรับใครที่เตรียมตัวจะมางานนะคะก็เข้าที่เว็บไซต์นี้สามารถลงทะเบียนเพื่อเข้างานล่วงหน้าได้นะอันนี้ก็จะสร้างความสะดวกให้กับท่านในการที่มาถึงหน้างานเราต้องลงทะเบียนเพื่อการเข้างานเราก็จะสามารถเข้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะว่าเราได้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์มาแล้วนะแล้วก็เช่นกันค่ะภายในงานนะคะเพื่อเป็นการทำ Social Distance นะคะในเรื่องของการสัมมนาเราได้มีการจัดให้เป็นการสัมมนาผ่านทางไลฟ์นะผ่านทาง Facebook นะของผู้จัดงานก็คือวารสารการเงินธนาคารนะที่ทาง Facebook Fanpage การเงินธนาคารหรือว่าทาง Facebook Fanpage Money and Banking ที วี นะก็สามารถเข้าไปรอรับชมได้นะคะในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปอีกด้วยค่ะ ก็สำหรับการเตรียมตัวมางานนะนอกจากการลงทะเบียนล่วงหน้านะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม แล้วนะท่านที่อยากจะเข้าไปดูโปรโมชั่นล่วงหน้านะสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นและตารางสัมมนาของเราได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โป ดอท เน็ต นะคะแล้วก็อยากให้เตรียมเอกสารสำคัญนะเอาไว้ให้พร้อมนะเมื่อมาที่งานนะเอกสารสำคัญสามอย่างก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะอย่างที่สองก็คือสำเนาทะเบียนบ้านและอย่างที่สามก็คือเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะนำมาด้วยนะที่งานเมื่อท่านเจอโปรโมชั่นที่ถูกใจจะได้สมัครใช้บริการได้ทันทีไม่พลาดโอกาสดีๆที่มีแค่สามวันนี้ไปค่ะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเปิดฉากแล้วนะครับ MoneyExpo หาดใหญ่เตรียมเอกสารให้พร้อมย้ำว่าต้องเดินนะฮะเดินให้ครบทุกบูธจะได้รู้ว่าโปรโมชั่นไหนดอกเบี้ยอะไรถูกใจคุณที่สุดฮะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะและแน่นอนนะคะว่างานสัมมนาออนไลน์ของเรานะคะ
ครับ
เริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนบ่ายสอง สามารถคลิกเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Money and Banking ที วี การเงินธนาคารทีวี รวมไปถึง MoneyExpo ด้วยแหละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตฝากกันนะคะ ใครที่เป็นพี่น้องภาคใต้ไปร่วมงานกันได้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะคะ
ครับ
วันจันทร์หน้ากลับมาพบกัน สิบโมงห้านาทีวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ